สวัสดีครับคลิปนี้มารีวิวตัวลูกกลิ้งขนนะครับขนแมวนะหรือว่าขนสัตว์นะครับที่ ใครเลี้ยงสัตว์ก็จะเห็นขนติดทั่วไปหมดเลย แล้วก็มันจะ เก็บยากนะครับ เราไม่สามารถใช้แบบอื่นเก็บได้ก็ใช้เป็นลูกกลิ้งแบบนี้นะครับ ลูกกลิ้งแบบนี้ก็จะมี2แบบนะครับ แบบนี้แบบที่มือจับแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือแบบนี้ แบบนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับก็แบบนี้ใช้ง่ายนะครับ และอีกแบบก็คือตรงนี้กลิ้งแบบนี้อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับที่กลิ้งเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าของเราน่าจะเหมาะ แบบนี้จะกลิ้งยากหน่อยแต่ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ เวลาใส่ ก็ลักษณะใส่คล้ายๆกันอันนี้เป็นยี่ห้อของ IKEA นะครับ ก็เพื่อนๆสนใจก็ลองพิมพ์ดูนะครับ ว่าลูกกลิ้ง ขนแมวได้กันก็ได้นะครับ ก็ของ IKEA ผมใช้ของ IKEA ตลอดเลยนะ ยี่ห้ออื่นก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวนะครับ ก็คือเป็น ตัวเปลี่ยนนะครับ ก็ถ้าหมดก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่ ส่วนมากนะครับ ก็จะขายเป็นแพ็คแบบนี้แพ็คหนึ่งก็ประมาณมีอยู่4ม้วนนะครับ ก็ ปริมาณก็เยอะพอสมควรนะครับ กว่าจะหมดนะครับ ก็กลิ้งได้เยอะพอสมควร แต่ก็กลิ้งได้ไม่กี่รอบก็จะหมดนี่ของ IKEA กันนะครับ เดี๋ยวผมกลิ้งให้ดูนะ คือมันก็ เปลืองเหมือนกันนะ เพราะแผ่นเดียวกลิ้งไม่ได้ไม่กี่รอบก็หมดแล้วนะเนี่ยดึงแบบนี้ครับ ก็แล้วก็กลิ้ง มีขนแมวตรงไหน กวาดครับ กวาดครับ เห็นไหมครับ เกลี้ยงเลยครับ เวลาติดเสื้อผ้าเราก็กลิ้งได้นะ ก็จะเกลี้ยงสะอาดเลยนะ เนี่ยแบบนี้ นี่ก็ขนแมวนะ เห็นไหมครับ เกลี้ยงเลย นะ คือถ้าใครเพิ่งเลี้ยงแมวนะ ก็ไปหาซื้อมาเลยนะครับ คือขาดไม่ได้นะครับ เต็มเลยนะ ถ้าเราปล่อยไว้ก็คือขนเต็มเลย ยิ่งแมวขนยาวนะ ก็ถือว่า <laughs> สุดยอดเลยนะครับ โคตรเหนื่อยเลย อันนี้เก็บ ก็ไปเรื่อยนะ ก็เพื่อนๆลองดูนะ ตัวนี้ก็เป็นของ IKEA เหมือนกันนะครับ นะครับ IKEA อันนี้ก็เป็นลูกกลิ้งของ IKEA เหมือนกัน ตัวนี้เวลาใส่นะครับ ก็ ใส่ง่ายครับ ก็ปีแกนตรงกลางดึงออกมานะ เนี่ยดึงออกแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่แท่นอื่นนะ สมมุติว่าจะใส่อันนี้ อันนี้มีแกนตรงกลางนะครับ แล้วประกบตรงนี้อย่าให้หายนะครับ ถ้าหายก็คือ <laughs> กลิ้งไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขวาปิดอยู่ทั้งสองข้างเพื่อจะเป็นแกนให้สามารถ หมุนกลิ้งได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ลองใส่อันนี้ไปดูนะ ก็ใส่ลงไป ก็ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็อาจจะกลิ้ง แล้วแต่การใช้งานนะ แบบนี้ก็ง่ายนะครับ แบบนี้ก็ง่าย ถ้าซื้อคู่กันนะครับ ก็ จะประมาณ100กว่าบาท แต่ถ้าซื้อ refill อย่างเดียวก็ประมาณ ไม่ถึง100นะ ไม่ถึง100ประมาณนี้ refill หนึ่ง ม้วนหนึ่งก็ประมาณ 10 บาทกว่าๆนะหรือว่าไม่ถึงก็ลองไปหาดูนะครับพิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ครับ พวก ลูกกลิ้งขนแมวก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองกลิ้งแบบนี้ดูนะครับ เห็นไหมกลิ้งแป๊บเดียวเองมันก็จะเต็มแล้วนะคือบางทีอ่ะฝุ่นมันก็มีอยู่ด้วยนะไม่ใช่เศษขนแมวอย่างเดียวมันมีฝุ่นอื่นอยู่ด้วยนะครับที่ติดโซฟาเราหรือว่า ส่วนต่างๆนะนี่ก็กลิ้งได้นะครับ โซฟานะ ได้เหมือนกันครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็คือไม่สามารถที่จะเก็บ ขนได้นะขนเยอะมากนะครับ ซึ่งบางทีมันก็ดูไม่สะอาดนะครับ แมวเดินแป๊บเดียวก็เต็มนะครับถ้าเป็นแมวขนยาวนะก็จะลำบากหน่อยเก็บเหนื่อยครับ แต่ประมาณนี้เห็นไหมเกลี้ยงเลย เมื่อก่อนนะเมื่อเช้านี่เต็มเลยแต่เนี้ย เก็บนะครับ เก็บเสร็จก็ประมาณนี้นะเห็นไหมมันติดฝุ่นมาด้วยแล้วก็เก็บฝุ่นไปในตัวนะครับก็ทำให้ ได้ช่วยดูดฝุ่นเก็บฝุ่นไปด้วยนะบนผิวแบบโซฟาพวกนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอมารีวิว ลูกกลิ้งเก็บขนแมวเก็บขนสัตว์นะครับ ก็ของยี่ห้อIKEAถ้าใครสนใจก็ลองพิมพ์ตามนี้ดูนะครับว่าคลิกตามลิงก์ด้านล่างก็ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ